เอาเลยครับ
เอารถ เอาหวานหวานหวาน
เอาครับได้มาเป็นแปดต่อสิบครับ เอาเรียบร้อย เตะเข้าป่าเขาดวงไปแล้วครับ
ดึงเข้าไปดิ
ตายครับ พี่เสือที่บ่นพี่ศักดิ์อย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
รู้สึกว่า
เอา เอาแล้วครับ ป่าแว่นนำไปแล้วครับสิบต่อเก้า ครับตอนนี้ทางพี่เสือแว่นกับพี่ศักดิ์นำอยู่นะครับ
แต่กรรมการ
ยังอยู่ที่ป่ากุ้งมงมาเอ้า เอาป่ากุ้งมงมาเอ้าเรียบร้อย เอาเปิดเอาเอาวิ่งวิ่งวิ่ง เอาละครับแต้ม
เอาละอย่าเสียเสียเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาเสียเสีย หยอดก็หยอดไปเลยหยอดก็หยอดซื้อหมดเลย เจ็บเจ็บนั่นจริงเลยหรือเปล่า
สิบสองสิบสองนะครับ
ตีได้ไรกันสั้น ตีได้ไรกันสั้นเลยแตกกันว่าเรา
สิบสองสิบสองนะครับเกมไม่เกมนะครับ ป๋าตู่กับป๋ากุ้งจากสปปลาวนะครับ ฝั่งนี้เป็นพี่เสือแว่นกับพี่ศักดิ์นะครับ
อีก เข้า แค่นี้มันจับ สายตามีคนหับไหม
สิบสองสิบสองนะครับ
คือขึ้นมาอย่าง
เอาละครับป๋าตู่ยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋ากุ้งมุ่งมาเอาพี่แว่นเปิดดึง โอ้เรียบร้อยนะครับ โอ้นะครับแต้มตามมาเก้าต่อสิบสองนะครับพลิกกันไปพลิกกันมานะครับสรุปผลนะครับป๋าตู่กับป๋ากุ้งจากสปปลาวมาเบียดแซง ช่วงท้ายเกมสิบสามต่อสิบสองนะครับ นี่แหละครับ จากทางสปปลาวนะครับ
แยกนี่เหรอมาดี